รถเกิดอุบัติเหตุยางะระเบิดไปสองล้อ,อ,อนี่เกือบชนบ้านคนหน้าจาันแบบนี้อ่ะมันประกันยางไหมอาจารย์ประกันยางรถหรือไม่ใช่ไหมคะคำตอบก็คือประกันคุ้มครองสิคะคุณทําประกันชั้นไหนก่อนถามก่อนหากคุณทําประกันชั้นหนึ่งประกันคุ้มครองทุกกรณีในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ประกันก็คุ้มครองจ่ายอย่างไรคะจ่ายตามจริงแต่ไม่เกินทุนประกันที่คุณได้ซื้อไว้แต่ ในกรณีที่เป็นยางรถยนต์ประกันไม่ได้จ่ายคุณเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะขึ้นอยู่กับว่ายางของคุณสึกหลอไปกี่เปอร์เซ็นต์แต่ส่วนมากประกันจะช่วยจ่ายให้แต่จ่ายไม่ต่ำกว่า5 0คุณดูดีๆก่อนว่ายางรถของคุณสึกหลอมากแค่ไหนลองคุยกันกับฝ่ายเคมฝ่ายเคมจะเป็นคนพิจารณาว่าการจ่ายจ่ายให้คุณเท่าไหร่อย่างไรบ้างคิดค่าสึกหลอเท่าไหร่และที่สําคัญยางล้อรถของคุณเสียหายกี่ล้อประกันจ่ายเท่านั้นนะคะไม่ได้จ่ายทั้งสี่ล้อ เกิดเหตุสองล้อจ่ายสองล้ออีก2องล้อประกันไม่จ่ายให้คุณต้องจัดการเองฉะนั้นเสียหายตรงไหนประกันก็จ่ายที่ตรงนั้นอย่าลืมนะคะประกันคุ้มครองเนาะ,ะคำถามถัดไปค่ะ